มีโอกาสได้มาเปิดตัวใหม่อีกแล้วครับ สามศูนย์หก ครับ ถ้าเทียบกับ สี่ร้อย สี่หนึ่งศูนย์ สี่สองห้า เป็นต้นมาครับของ
สี่สามศูนย์ครับลูกแรก
เอาละครับมาอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ แกะมาเรียบร้อย ตัวใหม่ล่าสุดสัสๆครับ ต้องบอกอย่างนี้ โอเค สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับ มีโอกาสได้มาเปิดตัวใหม่อีกแล้วครับ ดึงเข้าดึงออกครับ ซูมครับ ซูม ซูม อ่า เดี๋ยวมาดูกันวันนี้เป็นปิงรุ่นอะไรครับ อ่า เดี๋ยวเราจะหันมาช้าๆนะครับ ไม่เห็นเจ้าของ ฮึบ นี่ครับ โอ้ จี สี่สามศูนย์ นะครับ เจ้าของก็อยู่ด้านหลังนะครับ เราจะไม่เห็นเห็นแค่ปิงนะครับ อ่า นี่ครับ ต้องขอบคุณโอกาสมากที่ได้มารีวิววันนี้ อ่า เดี๋ยวผมเอาไปแกะให้ท่านผู้ชมดู เอาละครับ มาอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับ แกะมาเรียบร้อย ตัวใหม่ล่าสุดสัสๆครับ ต้องบอกอย่างนี้ เป็นปิงนะครับ เอ่อ จี สี่สามศูนย์ นะครับ ต้องเป็นตัว แอล เอส ที ถ้าจะเป็นตัว low spin เมื่อกี้ผมลองตีเบาๆไปละ ต้องบอกว่าดีครับ เอ่อ ถ้าเทียบกับ สี่ร้อย สี่หนึ่งศูนย์ สี่สองห้า เป็นต้นมา ผมว่าตัวนี้จะดูว่ามันไม่ค่อยแข็งละอ่ะ ถ้าเรารู้อยู่มือคนที่ชอบตีปิงอะครับ ก็จะรู้ว่ามันแข็งๆ มันแน่นๆ แต่ว่าอันเนี้ยมันเริ่มนิ่มๆแล้ว เริ่มอ่อนๆแล้วครับ ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ ก็จะมีของคุณพี่เขาจะเป็น เอ่อ หลอบเก้านะครับ ที่ได้มา ตัวก้านที่ติดมาจะเป็นโรกนะครับ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ ก็สายโหดแน่นอนนะครับ อืม ตัวด้านหลังนะครับ มีหมุดปรับ ดอเฟดเหมือนยี่ห้ออื่นทั่วๆไป เอ่อ จุดเด่นของปิงก็คือ ถ้าเราเทียบแล้วปีที่แล้วครับ เขาก็ได้รางวัลหัวไม้ number one ในการตีไกลนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมลองตีเบาๆไปแล้ว พอดีผมเจ็บข้อมือก็ ผมคิดว่าน่าจะได้ ball speed ที่ดีมากขึ้นนะครับ เอ่อ เสียงค่อนข้างดีขึ้นจากตัวเดิม เอ่อ ลูกเล่นมากขึ้น สีสันสวยงามมากขึ้น ถ้ามองไกลๆ ผมคิดว่าอาจจะเหมือนกับ เอ่อ คล้ายๆแล้วกันไม่เหมือนหรอกครับ เป็นคอบบ้านะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองๆส้มๆอย่างนี้ น่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขาทำมาแข่งกัน เพราะว่ามันก็จะมีสีดำแดงนะครับ ปัจจุบันแล้วก็สีเขียวดำๆนะครับ ทองดำๆ แล้วก็นี่มาละ เหลืองดำๆอย่างนี้นะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า มันเป็นยังไง ที่เขาบอกว่า driver ที่เป็น Force Face นะครับ มันจะนุ่มมือ มันจะทำให้เรา เอ่อ ตีได้แรงขึ้นไหม แล้วก็ถ้าพูดกันเชิงตัวเลขแล้ว จะสามารถทำให้มันชนะสีแดงๆได้หรือเปล่าครับ เพราะว่านั่นมันเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับ เขาต้องแข่งกัน มาดูด้านบนหัวกันบ้าง ที่เขียนว่าเป็นคาร์บอนนะครับ หลังจากที่ผมลองดูก็จะมีลายคล้ายๆ Kevlar ก็ เวลาที่ส่อง กับแดด พอดีผมบังแดด เวลาที่ส่องกับแดดผมคิดว่าก็จะป้องกันปัญหาที่นักกอล์ฟเจอกันบ่อยๆ ก็คือถ้าหัวไม้มันเงาๆอะครับ เวลาเราออกรอบเราส่องลงไปปุ๊บ มันก็จะสะท้อนเข้าตาก็ทำให้อาจจะตีได้ ยากนิดนึง เวลาออกแดดอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ตัวนี้โอเคเลยครับ ถือว่าก็ cover ในเรื่องของแสงที่จะสะท้อนกลับมาได้ละ อืม โดยรวมถ้าจัดดูแล้ว สวยงามครับ หัวใหญ่ขึ้น ดูใหญ่กว่า สี่สองห้า แล้วก็ดูว่า น่าจะให้ ball speed ที่มากขึ้นด้วยเทคโนโลยี เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวจะเข้าไป test เสียงฟังเสียงกันว่ามันเป็นยังไงครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมา ตั้งไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมปรับให้ อ่าฮะ อันนี้ จะมาดูประสิทธิภาพนะครับของ สี่สามศูนย์ ครับ ลูกแรกพุ่งไปแล้วครับ ออกฝานะครับ ออกฝานะครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตัวเลขที่ขึ้นกันนะครับ ลูกนี้ กดไป สองแปดเจ็ด แล้วนะครับ อ่า ตีนิ่มๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขนะครับ นี่ครับ สองแปดเจ็ด นะครับ สองแปดเจ็ด อ่า โอ้ ลูกนี้พุ่งไปสวยงามครับ สองแปดหก นะครับ ลูกนี้ โอ้โห ดูครับ นี่ครับ ประสิทธิภาพของ ของน้องปิงนะครับ สี่ จี สี่สามศูนย์ ตัวใหม่ล่าสัตว์นะครับผม ยี ดูนะครับ ขับ head speed นี่กระจุยครับคนนี้ครับ ไม่ต้องห่วงเลย นี่ครับเสียงครับ อืม อืม แน่นๆครับ ลูกนี้นะครับ ขับ head speed นี่ไปถึง หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ อ่า นะครับ ลุยครับ ลุยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูพี่เขาตีนิดนึง เพราะผมเจ็บมือนะครับ ตีไม่ไหวจริงๆนะครับ ไม่งั้นจะลงไปตีนะครับ นี่ครับ อืม ส่วนตัวเท่าที่ยืนฟังเสียงเนี่ยพอดี โอ้ ลูกนี้ครับ กดไปแล้วครับ สามศูนย์หก ครับ อ่า เลขที่ออกนะครับ สามศูนย์หก ไปแล้วนะครับ ลูกนี้ เทคโนโลยีของปิงผมว่าน่าจะดีขึ้นในทุกๆตัวเลขนะครับ สี่ร้อย เนี่ยยังดูป๋องๆอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ไกลแล้วนะครับ ได้รับรางวัลด้วย พอเป็น สี่หนึ่งศูนย์ เนี่ย จะไปฮิตที่รุ่น แอล เอส ที ก็คือ Low Spin นะครับ ก็ ก็ไกลอยู่นะ จากที่ผมสัมผัสเอ่อมีคนรู้จักที่ใช้แล้วก็ผมเองก็ตีแต่ผมก็มองว่า โหมันแข็งไป เทคโนโลยีมันดุเหลือเกินสำหรับสายดิบเขา พอเปลี่ยนมาเป็น สี่สองห้า เนี่ย เท่าที่สัมผัสนะครับ ก็ จะรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า สี่สองห้า จะเริ่มกวงๆมากขึ้นละ แต่ว่ามันก็ยังคงความดิบของ สี่หนึ่งศูนย์ แต่พอมาเป็น สี่สามศูนย์ ครับ ต้องบอกว่า combine มาหมดเลยนะ สี่ร้อย สี่หนึ่งศูนย์ สี่สองห้า นี่รวมมิตรมาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็บวก เทคโนโลยีใหม่ๆ อ่า ผมคิดว่า ball speed นี่ ของของพี่เขาเนี่ยขึ้นแน่นอนนะครับ โดยปกติเขาก็จะตี ไกลโคตรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
ซ้ายขวาไหม
ไม่ขวาครับตรงเลย นี่ครับ สามศูนย์หก อีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะโหดไปไหนนะครับ นี่ครับคนนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเครื่องกามินนะครับ อาร์ สิบ ที่ผมใช้สอนอยู่ก็ มีตัวเลขที่เพียงพอต่อ ต่อต่อการเรียนการสอนแล้วครับ จับครับจับ อืม เรามาดู ลูกที่ค่อนข้างดีของพี่เขานะครับ ด้วยตัวเลขนะครับ อ่า โอเค อ่า เป็น Smash Factor นะครับ หนึ่งจุดสี่สาม นะครับ แล้วก็ Ball Speed หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ ครับ Head Speed พุ่งไป หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ อ่า
เปิดแล้วอันนี้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ แล้วครับ Ball Speed ตอนนี้ อ่า ลูกสุดท้ายนะครับ ต้องขอให้ พี่เขาซัดอย่างหนักหน่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะ zoom in แล้วครับ ไปหา ลูกครับ เป็นมุมของเราครับ มุมนี้ครับ <laughs> นี่ครับ แน่นๆครับ แน่นๆ โอ้โห